มันจบแล้วครับนายเอ้ยมี part สองปีหน้านู่นเลยลงแดงสิแบบนี้ อยากดูใจจะขาด ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ Attack on Titan The Final Season นะครับผมหลังจากฉายตอนที่ เจ็ดสิบห้า ไปนะซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยฉายไปตั้งหลายวันแล้วนะครับแต่ผมมาช้าหน่อยก็เพราะว่างัวรอดูใน Netflix นะฮะรอมันออกมาครบทุกตอนก่อนค่อยดูทีเดียวแล้วเห็นตอนแรกเนี่ยผมแอบเข้าไปดูเนี่ยตอนที่ เจ็ดสิบห้า เนี่ยมันลงไว้ว่ามาหนึ่งเมษาไงก็เลยเพิ่งมาไล่ดูที่เหลือแปดตอนที่ค้างไว้นะครับปรากฏว่าหลังจากนั้นมาเช็คเนี่ยเฮ้ยเออว่าลืมไปว่า Netflix เนี่ยมันเอา ตอนล่าสุดเนี่ยลงช้ากว่าชาวบ้าน สามสี่ วันผมก็เลยมาช้านั่นแหละรีวิวช้าเลยแต่ยังไงก็แล้วแต่มาช้าดีกว่าไม่มานะต้องมาอวยครับอนิเมะที่บอกเลยว่าน่าจะดีที่สุดในชีวิตผมอะพูดแม่งทุกคลิปแบบนี้แล้วจบไปเนี่ยตอนที่ เจ็ดสิบห้า เนี่ยอันนี้หลายๆคนน่าจะรู้กันมาก่อนแล้วเยอะเลยล่ะ ทั้งคนที่อ่านแล้วหรือว่าคนที่ติดตามข่าวนะว่านี่เป็นเพียงแค่ part แรกของ Final Season เท่านั้นนะครับยังมี part สองต่อจากนี้อีกครึ่งซีซั่นนะครับก็ว่าและตอนแรกก็คิดอยู่ว่าโหสิบหกตอนเนี่ยมันจะเล่าพอหรือว่าเหมือนเรื่องราวยังอีกเยอะอะเนาะ มีอีกครึ่งนึงครับโดยข่าวบอกว่า part สองเนี่ยก็ยังคงเป็นสตูดิโอแมปป้าทำนะโน่นเลยฉายอีกทีมกราปีหน้าครับ สองพันยี่สิบสอง โอ้โหทำไมมันนานแบบนั้นเนี่ยแม่เจ้าแม่จะโวยรอนานเกินโอ้รอหลายเดือนขนาดนั้นน่ะมันค้างนะกำลังนัวเลยอะกำลังจะบวกกันด้วยนะครับอารมณ์เหมือนเราดูซีรีส์ Kingdom ของเกาหลีอะที่กำลังจะซัดกับพวกซอมบี้อะอันนี้ก็คล้ายๆกันโอ้โหนี่เท่ากับว่ามังงะของ Attack on Titan ที่กำลังจะจบตอนสุดท้ายในเดือนเมษายนนี้นี่โอ้โหจบนำอนิเมะไปนานเหมือนกันนะฮะยังไงเพื่อนๆที่เคยดูแต่อนิเมะก็หลบสปอยกันให้ดีแล้วกันนะสำหรับเพื่อนๆที่อ่านมังงะล่วงหน้าไปแล้วก็กรุณาอย่าไปสปอยกันนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่แบบโอ้โหต้องดูเองจริงๆแล้วก็ต้องอ่านเองจริงๆอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะทีนี้รู้สึกยังไงหลังจากดู part แรกจบนะฮะมาคุยกันนิดนึงมาพล่าเมาส์มอยตามสไตล์คอเป็นหนังนะอันนี้คอเป็นอนิเมะอืมก็สำหรับผมนะส่วนตัวก็สนุกเหมือนเดิมนะครับผมไม่เคยมีตอนไหนไม่สนุกหรอก Attack on Titan น่ะผมชมมาตลอดอยู่แล้วนะครับกับการดูอนิเมะเรื่องนี้แม้ว่าส่วนที่ผมจะพูดในคลิปนี้เนี่ยจะเอาแค่แปดตอนล่าสุดแล้วกันที่ผมได้ดูว่าเป็นยังไงนะเพราะว่าตอนก่อนหน้านั้นใน Final Season ผมก็รีวิวไปสองคลิปแล้วไปดูย้อนหลังกันได้และตั้งแต่ตอนที่หกสิบแปดจนถึงเจ็ดสิบห้าแล้วกันนะฮะหลังจากพวกพาราดีไปบุกมาเลแล้วก็กลับมาที่พาราดีแล้วก็กลับมาที่เกาะนะครับเอาภาพรวมนะครับถ้ามีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอาจจะเล่าห้วนๆนะครับภาพรวมเนี่ยผมก็ยังโคตร enjoy กับอนิเมะเรื่องนี้เหมือนเดิมนะอย่างที่บอกไปแม้ว่าบทเนื้อหาเนี่ยหลังจากกลับมาพาราดีเนี่ยจะเป็นแนวแบบว่าดราม่านะ part ดราม่า แสดงอารมณ์ของตัวละคร เส้นเรื่องเนี่ยจะเป็นผลกระทบหลังจากไปบุกมาเลแล้วก็ทิศทางของอนาคตว่าสงครามในครั้งนี้จะจบลงอย่างไรนะครับ ก็จะไปทีละตัวละครตั้มตั้มตั้มเลย ผมว่าเน้นการคุยนะ เน้นบทสนทนาคุยกันเป็นฉากๆแบบรัวๆนะครับ แทบจะไม่มีฉากตื่นเต้น หรือฉากแอคชั่นเลยก็ว่าได้นะครับ หลังจากต้น part แรกเนี่ยของซีซั่นเนี้ยมันจัดเต็มไปแล้วนะฮะ รู้สึกว่าช่วงหลังเนี่ยแปดตอนสุดท้ายจะมีฉากแอคชั่นก็ตอนที่ฉากที่รีไวท์โชว์เทพแค่นั้นเองนะ ที่เขาเนี่ยจะต้องสู้กับทหารลูกน้องของตัวเองเนาะเพื่อนๆนี่แหละที่แปลงร่างเป็นไททันนะจากฝีมือของชีคใช่ไหมเพราะดื่มไวน์ที่ผสมน้ำไขสันหลังของซีคเข้าไปนะ เป็นฉากโชว์เท่ของรีไวท์โดยแท้ แล้วพี่แกเนี่ยซีซั่นที่ผ่านมาไม่ค่อยมีซีนเท่นะ นี่แหละมาละแม่งเอ้ยปราบคนเดียวเลยอย่างเก๋ ลูกน้องที่ดื่มหมดเลยนะ เลยกลายเป็นไททันหมดเลย แต่ผมก็ยังรู้สึกว่าทุกเรื่องราวที่ยัดเข้ามาเนี่ยทุกบทสนทนาเนี่ยล้วนแล้วแต่น่าติดตามตลอดจริงๆนะ มันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกยันตอนที่ เจ็ดสิบ กว่าแล้วเนี่ยไม่เพลาหรือว่าลดความน่าสนใจไปเลยสำหรับ Attack on Titan เนี่ยดูไป ยี่สิบ นาทีอ่ะตอนนึงเนี่ยมัน ยี่สิบ นาทีก็ยังรู้สึกว่ามันไหลลื่นจนรู้สึกว่า หกเจ็ด นาที ทุกครั้งจริงๆครับผมจะพูดแบบนี้ตลอด แล้วไอ้แปดตอนหลังก็ยังเป็นแบบนี้เหมือนเดิมครับ ดูรวดเดียวนี่คือโอ้โหดูอีก สิบ ตอนก็ดูได้อะไรประมาณนี้มันดูได้ไหลลื่นจริงๆอ่ะซึ่งที่ผมเคยสงสัยไว้นะครับจากคลิปก่อนๆว่าช่วงแรกๆของ Final Season เนี่ยจะไปเล่าฝั่งมาเลนะแล้วเขาไม่เล่าฝั่งพาราดีเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะกลับมาเล่าฝั่งพาราดีไหมเอเลนพวกมิคาสะพวกอามินอะไรอย่างเงี้ยนะก็กลับมาเล่าจริงๆนะครับให้เราได้รู้ว่าเรื่องราวก่อนจะไปบุกมาเลในช่วงแรกๆของ Final Season เนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะแม้จะไม่ได้ละเอียดยิบๆนะแต่ก็พอจะทำให้เราได้รู้แหละครับว่ามีอะไรบ้างนะดีกว่าไม่รู้อะไรเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เออก็แบบหายข้องใจได้บ้างนะครับก็มีย้อนอดีตให้เราได้เห็นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้สามปีสองปีอะไรอย่างเงี้ยมีพวกมาเลบุกไปด้วยนะแล้วก็โดนจับเป็นฉลงเฉลยอะไรด้วยนะซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าแอบสังเกตลายเส้นไหมการโตของตัวละครที่ก้าวกระโดดแบบแปลกๆครับต้องบอกว่า Attack on Titan เนี่ยเป็นเรื่องเดียวนะที่ โตแล้วดูแก่เกินไปแบบจริงๆเนี่ย <laughs> อนิเมะเรื่องไหนนี่มีแบบว่าโตแล้วมันลายเส้นตัวละครเปลี่ยนขนาดนี้มีไหมลองยกมาให้ผมดูหน่อยเรื่องนี้น่าจะเป็น เรื่องที่แบบโอ้โหพอพวกเขาโตพวกเขาโตแค่ปีสองปีนี่เปลี่ยนทุกปีเลยอะเนาะแปลกตาจริงๆนะฮะมิคาสะอามินเอเลนหน้าตาดีๆตอนเด็กโอ้โหโตมานี่หน้าตานี่แก่ลงเลยมีแต่รีไวท์เนี่ยที่ยังเท่เหมือนเดิมนะแล้วพอเปลี่ยนมาเป็นแมปป้าเนี่ยจะสังเกตได้ว่าสีหน้าตัวละครเนี่ยมันจะเป็นจิตตกเป็นทุกฉากเลยนะเห็นเขาบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันอะไรอ่ะเขาบอกว่าตั้งใจจะทำให้มันใกล้เคียงกับลายเส้นมังงะใช่ไหมซึ่งผมว่าตอนยังไม่เป็นแมปป้า เขาปรับได้ดีนะ Wit Studio ใช่ไหมเออผมว่าตรงนี้เขาเข้าใจว่าสีหน้าตัวละครเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องจิตตกตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยการที่มันเป็นจิตตกตลอดเวลาเนี่ยเราก็เลยไม่รู้ว่าอารมณ์ที่แท้จริงแม่งในซีนซีนนั้นอ่ะมันเป็นอะไรมันทำไมต้องเครียดตลอดเวลาวะเออนั่นแหละใช่ไหมวิทย์ก็เลยปรับให้มันแบบบางฉากเนี่ยพอเวลาคุยกันมีอารมณ์ดีหรือว่าเป็นสถานการณ์ปกติเนี่ยก็อาจจะลบไอ้เส้นเส้นนั้นออกไปแต่พอมาเป็นเนี่ยซีซั่นนี้เราจะเห็นว่าโอ้โหเส้นมันจิตตกตลอดเวลาตัวละครมันเครียดตลอดเวลาเลยเหรอบางฉากมันไม่เครียดยังแบบเส้นจิตตกตลอดเวลาเออตรงนี้ก็รู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราได้ดูวิทย์ที่เขาปรับไปเนี่ยก็ดีจริงๆนะพอแมปป้ามาแบบเคารพต้นฉบับมังงะแบบเยอะๆนี่มันก็เออรู้ว่า ตรงนี้แหละที่มีข้อเสียเหมือนกันนะในลายเส้นจุดใหญ่ๆของเนื้อหาที่สังเกตได้เลยใน เจ็ดแปด ตอนหลังเนี่ยก็จะเป็นพวกเนื้อเรื่องของทหารฝั่งพาราดีเนาะที่เริ่มแตกคอกันนะฮะแบ่งเป็นสองฝั่งสองฝ่ายบางคนก็ไปเข้ากับเอเลนนะซึ่งเอเลนเนี่ยไปเป็นพันธมิตรกับชีคซะอย่างนั้นเหมือนอารมณ์ยึดอำนาจปฏิวัติพวกทหารด้วยกันเองนะฮะตรงนี้เนี่ยดูๆไปเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเหตุผลและก็การกระทำของเอเลนสักเท่าไหร่นะว่าทำไมนิสัยของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปได้ขนาดนั้นนะฮะดูที่เขาคุยกับซีกแล้วเนี่ยที่จะร่วมมือกัน ทำอะไรอะอาณาจักรเอลเดียใหม่อะไรสักอย่างเออนั่นแหละก็ยังดูแล้วรู้สึกว่าข้อมูลยังน้อยๆนะสงสัยเก็บไว้เล่ารายละเอียดเยอะๆใน part สองนะครับน่าจะมีความลึกมากกว่านี้นะในตัวบทนะน่าจะเป็นจุด peak ของเรื่องราวมั้งดูไปเนี่ยก็ยังไม่รู้ลึกว่าเอ้ยเวลาผ่านมา สองสาม ปีเอเลนแม่งเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยจากคนที่สดใสร่าเริงแล้วก็เข้ากับมิคาสะเข้ากับอามินสนงสนิทเนี่ยแยกออกมาแล้วก็โอ้โหดูขรึมดูแบบเป็นกลายเป็นคนไร้อารมณ์เป็นคนกลางพลังเป็นคนขี้โมโหเป็นคนแบบโชว์พาวเลยนะแต่เรียกได้ว่าบ้าไหมเออบ้าจริงๆแหละอย่างที่ตัวละครในอนิเมะเรื่องนี้บอกว่าไอเอเลนมันบ้าไปแล้วอะไรเงี้ยเออแม่งตามนั้นน่ะพูดทำร้ายมิคาสะแบบเจ็บใจถึงซวงอย่างเงี้ยซ้อมอามินอย่างเงี้ยเฮ้ยเอเลนมึงเป็นอะไรของมึงวะเอเลนเข้าด้านมืดเอเลนเปลี่ยนไป <laughs> ตรงนี้ต้องดูต่อไปว่าเอเลนจะกลับเข้าฝั่งไหมนะเออเก็บทรงไม่อยู่ซะอย่างนั้นเอเลนกูตอนที่ผมชอบที่สุดใน เจ็ดแปด ตอนหลังเนี่ยก็น่าจะเป็นตอนที่กาบีกับฟาลโก้เนี่ยหนีออกจากคุกแล้วดันไปอยู่กับครอบครัวของพ่อแม่ของซาชานะครับแล้วไปกินอาหารที่โดนเชิญโดยเชฟมาเลชื่ออะไรนะนิโคโลที่เป็นเฉลยนะครับโอ้โหตอนนี้พีคมากตอนนี้รู้สึกว่ามันเหมือนหนังดราม่าระทึกขวัญดีๆเรื่องนึงเลยนะครับคือระทึกตั้งแต่ตอนที่กาบีกับฟาลโก้ไปขอความช่วยเหลือจากนิโคโลที่ห้องไวน์แล้วเนาะแล้วโดนนิโคโลเนี่ยจับได้ว่าเป็นคนฆ่าซาชานะแม่งเอาขวดไวน์ฟาดหัวหัวแตกแล้วก็จับไอเด็กสองคนนี้ไปให้พ่อแม่ของซาชาแล้วก็บอกว่าเนี่ยมีโอกาสแก้แค้นแล้วนะยื่นมีดให้เลยไอเด็กคนนี้แหละที่คุณรับเลี้ยงมาเนี่ยเป็นคนฆ่าลูกของคุณอะไรอย่างงี้อย่างนี้เนาะแต่พ่อซาชากับแม่ซาชากลับให้อภัยโอ้โห อย่างลุ้นนะว่าจะฆ่าไหมอะไรอย่างงู้นอย่างเงี้ยตื่นเต้นมากแถมยังมีเรื่องไวน์ที่กองทัพมาเลขนเข้ามาในเมืองพาราดีเกาะพาราดีนะแล้วก็ดื่มกันทั้งเมืองด้วยเกือบทั้งเมืองเลยหน้าเขกกะโหลกจริงๆแม่ไปไว้ใจศัตรูได้ยังไงแต่ก็ยังว่านะไอ้พวกกองทัพมาเลที่โดนจับมาเป็นเชลยเนี่ยมันทำให้ไว้ใจนะมันก็บอกไวน์ดีอะไรคนนี้แล้วแม่งแดกเฉยเลยมีบางคนเท่านั้นที่ยังไม่ได้กินนะเนี่ยชอบมากเลยช่วงนี้แล้วก็ยังมีอีกหลายประเด็นนะที่น่าคุยนะมีทั้งฮิตเตอเลียท้องแล้วซะอย่างนั้นมีซีที่ตอนจบเนี่ยระเบิดตัวเองไม่รู้ว่าหวังให้ตัวเองตายหรือว่ายังไงนะครับมีไททันอีกตัวหนึ่งมาเก็บไปนะครับเก็บร่างซีกแล้วก็ผ่าท้องเอาซีกยัดพุงหายไปแผนที่เขาวางไว้กับเอเลนคือแผนยุติผู้สืบทอดนะแล้วจะไปนัดเจอกับเอเลนสุดท้ายจะไปเจอกันหรือเปล่าเลยยังไงก็ต้องรอลุ้นต่อไปแล้วตอนจบเนี่ยไอตอนที่ไรเนอร์มาที่เรือเหาะเนี่ยโอ้โหมากันเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ามากันทั้งโลกแล้วหรือยังหรือเป็นแค่มาเลมานะจะมาเอาคืนละเออเนี่ยน่าจะมันนะครับน่าจะเป็นจุดไคลแม็กซ์ของ Attack on Titan แล้วนะโอ้ยังเหลืออีกครึ่งนึงไม่รู้จะเป็นเรื่องราวอีดุงตุงนางยังไงเนี่ยลุ้นอยากดูต่อพีคแม่งทำแสบมากเลยอะทำเป็นเหมือนแบบจะมาเข้าข้างกับเอเลนนะแล้วแบบอยากจะให้อะไรนะแกเลียสที่แอบอยู่ใต้พื้นพุ่งมากินเอเลนเนาะแต่เอเลนแม่งหลบได้นิดหน่อยนะครับโดนแค่เฉียดเฉียดโอ้โหอย่างมันเลยสุดท้าย Attack on Titan จะจบลงยังไงก็ต้องรอลุ้นแล้วกันนะครับรักษาสุขภาพแล้วก็รอดูกันให้ดีนะครับปีหน้านะฮะผมเชื่อเลยว่าหลังจากจบอนิเมะ Attack on Titan ไปเนี่ยหลายๆคนนะรวมถึงผมด้วยเนี่ยยกให้เลยครับว่านี่เป็นหนึ่งในอนิเมะที่ดีที่สุดตั้งแต่ดูในชีวิตนี้เลยนะสำหรับผมนี่อันดับหนึ่งเลย number one เลยผมไปดูไอ้แขนกลคนแปรธาตุ Brotherhood อะณตอนนี้ผมดูไปซีซั่นหนึ่งผมยังว่ายังไม่เท่าเรื่องนี้เลยนะความน่าสนใจนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหลายๆสำนัก อ่าของอนิเมะเนี่ยหลายๆสื่อเนี่ยเขาให้ Brotherhood อันดับหนึ่งตลอดกาลแต่ดูไปแล้วยังไม่โดนเท่านี้นะผมว่า Attack on Titan เนี่ยอันดับหนึ่ง เฮ้ยหัวใจอยู่นี้ โอเคก่อนจะลาจากกันไปขอขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนที่ donate มาเป็นกำลังใจครับคลิปนี้นะครับมีคุณสิริรักษ์บุญเจริญสวัสดิ์ แปดสิบเก้าจุดห้าห้า บาทครับคุณสิริพรน้อยอนันต์ ยี่สิบเก้า บาทครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่สนับสนุนเข้ามาเป็นกำลังใจนะครับชอบคลิปอย่าลืมกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยกดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้ด้วยนะครับมีอะไรก็เข้ามาคุยกันได้นะครับคอเป็นหนังคออนิเมะและก็คออะไรดี <laughs> บ๊ายบาย